ไอการงานข้างนอกเนี่ยที่เมื่อเราทำไปเนี่ย นะมันคือส่วนหนึ่งของการศรัทธาที่อยู่ในใจมันคือสิ่งที่เชื่อมโยงกันฉะนั้นนะการส่งเสริมให้คนนะ อ่าการส่งเสริม อ่าอะไรเขาเรียกว่าอามันเราจะเอาอามันออกจากอีหม่านไม่ได้เด็ดขาดอามันของเราคืออีหม่านของเราอีหม่านของเราคืออามันของเรา คุณไปทำฮัจญ์ คุณเสียเงินเสียทองคุณบริจาคเงินบริจาคทองให้กับคนจนก่อนไปทำฮัจญ์นะเขาฝากคุณเงินคุณติดตัวไปประกอบพิธีฮัจญ์ผมอยากถามว่า ผมอยากถามว่านั่นเป็นเป็นอีหม่านไหม อีหม่านของคุณไหม ก็คุณมีอีหม่านคุณที่ไปทำฮัจญ์ ถ้าคุณไม่มีอีหม่านคุณจะไปทำฮัจญ์ได้ยังไง ตอนเนี้ยคุณกำลังอยู่ในเธคอยู่ในดิสโก้กำลังติดยากำลังติดเหล้ากำลังกินเหล้าเมายา เขาเรียกว่าคุณมีอีหม่านไหม คุณกำลังทำมุอซียะห์ ในเมื่อคุณไปทำมุอซียะห์น่ะนะ ก็แสดงว่าอะไรครับพี่น้องก็แสดงว่าการกระทำมุอซียะห์ของคุณน่ะห้ามการไปทำประกอบคุณงามความดี ฉะนั้นคนจะไปทำฮัจญ์คนจะอ่านกุรอานคนจะบริจาคทานคนจะละหมาด ก็ต้องไม่ทำมุอซียะห์ คุณจะไปบอกว่ามุอซียะห์นั่นน่ะนะ มันคนละเรื่องกับอีหม่าน อีหม่านมันคนละเรื่องกับอะไรคุณงามความดี ฉะนั้นแล้วนะพี่น้อง ผลของการแยกอามันออกจากการอีหม่านเป็นการส่งเสริมให้คนทำชั่วมั่วยาเสพกัญชาเมาน้ำท่อม ถ้าคุณไปบอกว่า คุณจะเสพยาม้า จะดื่มน้ำท่อม จะฉีดผงขาวจะเล่นยาบ้าจะต่อเรือ จะเล่นยาไอ หืม ทำไปเถอะ ทำไป แต่อย่าทิ้งละหมาดท่านพี่น้องมันอันตรายไหมแบบเนี้ยคุณไปแยกอะไรคุณไปแยก การกระทำความชั่วนั้น ออกจากอีหม่านของคุณว่ามันไม่กระเทือนกับอีหม่านของคุณมันไม่เป็นอะไรกับอีหม่านของคุณ นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยนะเป็นการส่งเสริมให้คนมั่วยากระเขตเสพกัญชาเมาน้ำท่อมนะเพื่อนพี่น้องอันนี้ทางการได้ยินนี่ถ้าผู้รู้คนไหนเผยแพร่แบบนี้โดนจับนะเนี่ย ห้องสมุดเราหนึ่งในอะไรในเงื่อนไขที่ก่อตั้งขึ้นมาคือเอานำเยาวชนออกห่างจากการเสพยาเสพติดแต่วันนี้คุณบอกว่าคุณจะมั่วกัญชาจะสูบยาบ้าจะสูบยามาทำไปเถอะ ผมขออย่างเดียวคุณไม่ต้องอ่านกุรอานก็ได้ คุณไม่ต้องซิกรุลลอฮ์ก็ได้ แต่คุณอย่าลืมนมาซมันอะไรนะพี่น้อง นี่มันอะไรกันเนี่ยมันมันอะไรมันเผยแพร่อะไรกันแบบนี้ มันอะไรสอนคนให้อะไรกันแบบแบบนี้มันมีด้วยเหรอท่านพี่น้องในศาสนาอิสลามแบบเนี้ย แยกอามันออกจากอีหม่านมันจะชั่วมันจะเลวมันจะเสพกัญชาเสพยาบ้า มันจะไม่อ่านกุรอานไม่จะซิกรุลอฮ์เอาเถอะท่านพี่น้องทำเลย แต่ขออย่างเดียวให้ละหมาด เอ๊ะมันอะไรเนี่ยท่านพี่น้อง และอีหม่านมันอยู่ที่ไหนอ่ะ ฉะนั้นท่านพี่น้อง ผมถึงบอกอย่าว่า อย่าตำหนิ อย่าพึ่งนะอย่าพึ่ง ยังมีอีกเยอะ ยังมีอีกเยอะนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยสอง ไม่อ่าไม่มีคนชั่วทำบาปนะ สรุปแล้วว่าถ้าคุณคิดอย่างนี้นะว่า อีมานไม่เกี่ยวกับอามันใครจะทำอะไรข้างนอกไม่เกี่ยว คุณจะไม่อ่านกุรอานคุณจะไม่ซิกรุลลอฮ์คุณจะไม่ละหมาดนะ ขอให้คุณมีอีมานอย่างเดียว เอ๊ะมันอะไร มันอะไรกันพี่น้องมันอะไรฉะนั้นแล้วสถานะของคนพวกนี้เนี่ยท่านพี่น้องเรามาฟังให้ดีๆนะ มาฟังให้ดีๆนะ